เอาละครับเจ้าชิดปักเขาให้โอ้โห ชิดบางพี่น้อยเสิร์ฟมาเจ้าตาเปิดเจ้าตายกบินแล้วโอ้โห เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิด ยก เตะมาจากท้ายคอร์ดเอาโดนเกี่ยวเจ้าตาเอาแล้วยกเข้าไปเอาวิ่ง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 เขียวไป โอ้โห ค่าชมไม่มีเสียตังค์นะครับฟรีนะครับ เสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้โอ้โห นะครับป่างัดนามบนตีเอาเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาเอาว่าไงเขียวโอ้โห นวลเอาเสิร์ฟมา โอ้โหเสิร์ฟดีด้วยนะครับ6-4นะครับเอาเสิร์ฟไป เจ้าตาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าตาเตะแล้วโอ้โห เตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียว4-6นะครับเจ้าตาเสิร์ฟมาเอาชิดเปิดยกเอาวิ่งวิ่งวิ่งทันอยู่นะครับโอ้โห เอาเจ้าตาว่าไงปักโอ้โห สุดยอด เอาเสิร์ฟมาแล้วเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้โอ้โห6-5นะครับชิดนำอยู่นะครับ เจ้าตาเปิดเอายกขึ้นมาเจ้าตาว่าไงปักโอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับ เอาเปิด ยกเจ้าชิดปักใส่เน็ตเอาแล้ว มาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับ6-6นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกเข้าไปเจ้าชิดปักเข้าให้โอ้โห เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาเจ้าตะปักเข้าให้โอ้โห สนามพุทธบูชา39เอาโอ้โหเจ้าชิดแตก เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าชิดปักเข้าให้โอ้โห ข้างหลังวงแตกแล้วครับเตะไปทางไหนวงแตกไปทางนั้นแหละครับ6-7นะครับเจ้าชิดยังตามอยู่นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าต้าเปิด ยกขึ้นมาเจ้าต้าบินแล้วโอ้โห6-7นะครับเจ้าชิดบางพี่น้อยเสิร์ฟไปเจ้าตาเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมา บินเขียวมาเอาโดนเข่าเจ้าชิด ปักเข้าให้โอ้โห 7-7นะครับ เอาเปิดเอายกเจ้าตะเตะแล้วโอ้โห7-7นะครับเอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ เอาเจ้าตาเปิดขึ้นมาเอายกเจ้าตาไปโอ้โห ชิดนำอยู่นะครับ8-7นะครับ เจ้าตายกเข้ามาเจ้าตาเตะแล้วโอ้โห เอาสืบมานะครับเจ้าชิดเปิดหนึ่งเจ้าชิดยกเข้าไปเจ้าชิดปาดไปโดนเข่าเจ้าตาเอาแล้วเจ้าตาว่าไงมงมาโดนเข่าเอา โอ้โห โดน เจ้าตามงมาโดนเข่าเจ้าชิด เอา เจอไปเจ้าตาเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาเจ้าตาเตะโอ้โหออก เอาแล้วเอาแล้วครับ ปักเข้าให้โอ้โห7-9นะครับ เอาสืบมาเอาชิดเปิดหนึ่งยกเข้าไปเจ้าชิดว่าไงปักเข้าให้โอ้โห9-7นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าตาปักเข้าให้โอ้โห เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห เอาเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายก ปาดไปเอาแล้วโอ้โหความมันมาแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับแต้มเท่ากันแล้วครับตอนนี้นะครับวางนะครับเอาโอ้โหเจ้าตาเสิร์ฟเป็นแต้ม เจ้าตานางรองแต้มนำอยู่ที่10-9นะครับ ตากำลังเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาเอาเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเตะโอ้โห9-10นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาทัดเน็ตโอ้โหยังอยู่นะครับเจ้าตาว่าไงเจ้าตาว่าไงเขียวมาโอ้โหเอาแล้วเจ้าชิดปักเข้าไปเรียบร้อย โอ้โหมันไหมครับมันไหมครับโอ้โหแต้มเท่ากันแล้วครับ10-10นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าตาเปิดเอาแล้วเจ้าตาเปิดแตกเกมไม่เกมนะครับเจ้าชิดนะครับ11-10เกมไม่เกมเกมไม่เกมโอ้โหเจ้าชิดเสิร์ฟออก10-11นะครับทันไม่ทันทันไม่ทันทันอย่างอยู่ ยกขึ้นมาเจ้าชิดเอา โอ้โห ฟาวล์แล้วครับเจ้าชิดถูกล้อยางนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิด เอายก ปักโอ้โห โอ้โหนะครับ ถือว่า ถ้าเจ้าชิดบางพีน้อยฟาวเมื่อกี้จบเกมนะครับแต่เจ้าชิดไม่ฟาวนะครับเบรกอยู่ เกมไม่เกมนะครับอยู่ที่เจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ เกมไม่เกม เกมไม่เกม11-11เปิด ยก เขียวมาโอ้โห ไม่อยากจะพูดแล้วครับตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ความมันระดับ5ดาวให้แถมอีก1ดาวเป็น6ดาว มีดาวขึ้นอยู่หน้าจอส่งได้นะครับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้าน เราไลฟ์สดผ่านเพจนะครับ แค่ไม่พิมพ์ราคาต่อรองเข้ามาแอดมินก็ขอบคุณมากแล้วครับ11-11เกมไม่เกมอยู่ที่เจ้าตาเสิร์ฟมา เอา โอ้โหทัดเน็ตลงด้วย แพ้แบบ สุดยอดนะครับจบเกมนะครับโอ้โหเสิร์ฟทัดเน็ตลงนะครับ เจ้าตานางรองเอาเจ้าชิด บางพีไปได้ด้วยสกอร์ 12-11 อย่างสุดมันนะครับ แอดมินคอแหบแล้วครับตอนนี้หิวน้ำนะครับพองหาน้ำแล้วครับ โอ้โหขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ยังนะครับยังไม่จบนะครับ เจ้าฮอปเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับพ่อยังอยู่ที่สนาม